สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับ สำหรับนะครับแนวทางก็ขอบคุณนะครับที่ นะครับ พี่ๆสมาชิกเนาะก็ ติดตามนะครับพี่ๆเนาะเมื่อกี้นี่ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับถามว่าวันนี้ลงดาวโจนส์ VIP หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ลงนะครับเนาะแต่อาจจะลงช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางเมื่อคืนลาวกาชาดนะครับให้ศูนย์กับหกผลที่ออกหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ หกไม่มาท่านใดเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดศูนย์นะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกแปด แปด ห้า เจ็ด หกนะครับ สามไม่มาท่านใดเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดหก หุ้นดาวโจนส์ให้สองกับเก้าผลที่ออกแปด สอง เจ็ดกับแปด หกนะครับเก้าไม่มา ท่านใดเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง เจ็ดนะครับ มาแค่เด่นรองนะครับพี่ๆเนาะทั้งสามรอบเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ต้องขออภัยพี่ๆอีกครั้งนะครับ ส่วน แนวทางนะครับ แนวทางในวันที่ยี่สิบห้าส่วนแนวทางวันที่ยี่สิบห้านะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยติดตามนะครับ ลาวกาชาดนะครับ กาชาดคืนนี้ให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้า สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้านะครับ สามตัวนะครับสามเก้าศูนย์นะครับผม สามเก้าศูนย์ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลขศูนย์ กับเลขสี่สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สามตัวสี่ ศูนย์ ห้านะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า สามตัวนะครับ ห้าหนึ่งหก สำหรับแนวทางนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับเนาะสาม แนวทางในรอบดึกนะครับก็ขอให้ปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ